สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า Honda CB ห้าร้อย X ครับรถนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน กิโล มาพร้อมกับของแต่งเป็นรถใช้มือเดียวครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับผมมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับนี่ครับตัวเรือนไมล์นะครับหน้าปัดสวยไม่มีรอยขีดข่วนเลยคันนี้มาพร้อมกับจับบาร์จับ จี พี เอส มาให้ด้วยจาก เอส อาร์ ซี นะครับ กุญแจครับเป็นกุญแจชิปครบสองดอก หัวโช้คแต่งครับจาก วาย เอส เอส สามารถปรับได้นะฮะแผงคอบนเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์สวยเช่นเดียวกันไม่มีรอยแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมนะครับไม่มีบุบและลักยิ้มฝาถังสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับไม่มีขีดข่วนไม่มีรูนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งนะครับเป็นกล่องอ่ะต้องบอกว่าอลูมิเนียมสีดำครับเป็นงาน Made in Thailand ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งครับจากกีวีนะครับเป็นของแท้เลยนะครับนี่ครับโคมไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับไม่มีรอยนะครับรอยหินแตกร้าวนะฮะคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างแต่งเช่นเดียวกัน นะครับ แกนโช้คสวยครับไม่มีตามดรั่วซึมนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังครับเบิกใหม่ครับจาก Pirelli Scorpion Tail นะฮะล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์นะฮะแล้วก็นี่ครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมครับจาก Nissin นะครับ การ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับคอท่อสวย นะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับ นี่อกล่างเดิมสวยครับไม่มีบุบกระแทกเช่นเดียวกันฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะครับตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้คลิปเครื่องไม่มีแต่ตัวนะครับ <coughs> กระบอกสูบเดิมสวยครับสีเดิมแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับขาเหยียบเบรกหลังครับไม่มีคดไม่มีงอครับคันนี้มามาพร้อมกับท่อเดิมนะครับฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับผมไม่มีบุบเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะครับยางหลังครับก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเต็มนะฮะ บั้นท้ายเดิมสวยไฟท้ายเดิมครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้กระทั่งล้มแปะครับฝั่งซ้าย นี่ครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบและที่สำคัญคันนี้ครับมาพร้อมกับโช้คหลังแต่งจาก วาย เอส เอส นะครับพร้อมกับ sub tank แยกเป็นตัวท็อปสุดเลย พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมแล้วครับกาวนะฮะ ไฟลิ่งฝั่งซ้ายครับมาดูครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีขีดข่วนแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีหยดเยิ้มนะครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะฮะเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Honda CB ห้าร้อย X คันนี้ครับ สองพันยี่สิบ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียว มาพร้อมกับของแต่งนะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นลืมให้ดู สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถ้าคุณกำลังหา CB ห้าร้อย X คุณภาพดีสภาพป้ายแดงแบบนี้คุณมานะครับ Thundersuperbike นนทบุรีแล้วเจอกันแต่คันที่สำคัญคันนี้ตอนนี้ติดจองแล้วนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูว่ารถเราร้านเราคัดรถแค่ไหนสวยยังไงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ